นะคะ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ ทุกคน search ได้เลยนะคะ คาเฟ่ตามธรรมชาตินะคะ ราชบุรีนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง เคอาร์คับผมStory นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 2 นะคะสำหรับคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะทุกคนตามธรรมชาติคาเฟ่นะคะ ราชบุรีนะ EP นี้นะคะเป็นโซนของ mini zoo นะคะสวนสัตว์มินินะแล้วก็แม่กวางนะจะพาทุกคนเข้าไปดูด้านในคาเฟ่นะคะคาเฟ่ด้านในห้องแอร์นะคะ ว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ มีอาหารหลากหลายเลยนะ มีคัพเค้กให้เราทำด้วยแบบนี้นะคะ กิจกรรมมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปรับชมกันเลยนะคะว่าด้านในนะคะ โซนสวนสัตว์นะคะ mini zoo นะคะ แล้วก็ในด้านของส่วนคาเฟ่นะคะ ด้านในเนี่ยเขามีอาหารอะไรให้เราทานบ้างนะคะ มีน้ำมีกาแฟนะคะ มีขนมปังมีคัพเค้กทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อาหารของเขาเนี่ยมีแบบไหนบ้างแม่กวางนะคะ ได้พาทุกคนไปดูถึงด้านราคาด้วยนะคะ ในส่วนของอาหารราคาเท่าไหร่มีอะไรบ้างประมาณไหน ทุกคนอย่าลืมติดตามรับชมให้จบนะคะ เวลาไปนะคะ ก็จะได้แบบมีข้อมูลเนาะไม่ต้องไปสงสัยว่าอาหารแพงไหมกาแฟแพงไหมมีอะไรให้ทานบ้าง ถ้าเราหิวเราเดินเข้าไปเรามีอะไรบ้างหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เขาห้ามนำอาหารและน้ำจากด้านนอกเข้าไปนะคะอ่ะด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของ mini zoo นะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ นี่จะบอกว่าดื้อมากเลยนะตัวเนี้ย ชอบแย่งอาหาร เนี่ย ชอบแย่งอาหารนะทุกคนอันเนี้ย เนี่ย
มันไม่กิน เฮ้ย เอาเข้าไปใกล้มัน
ไอ้นี่ชอบขโมยเนาะ
มาเร็ว
นี่ชอบขโมยเนี่ย เนี่ยขี้ขโมยเนี่ย นี่จะบอกว่าใครมานี่ระวังนะขี้ขโมยนะโจรนะเนี่ยอันนี้โจรนะคะ อันนี้โจรนะเนี่ยโจรนะเนี่ย ดูนะดูนะทุกคนนะเห็นไหม <laughs> ทุกคนเห็นไหม ขี้เกด้วย นี่กวางนะคะ กวางสวยมากทุกคน
นี่ดูตัวเล็กแงะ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 
ดูเขาฟังดูเขาฟังพ่อโอ๊ตดูเขาฟังพ่อโอ๊ต
แงะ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 
อุ้ยอุ้ยเคอาเคอาเคอาทำไม โอเคอาตกใจ มาแล้วทุกคนโจรมาแล้ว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  โจรมาแล้ว ให้อะไร
นะ
ให้นกแก้ว
ไป
ไปให้นกแก้ว
ไป
นี่ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กกินนี่ไหม
ทำไมต้องตะแคงหัวด้วย
อ่ะ ไม่เอาอะไร
ตะแคงเนี่ย ไม่เขาจะกินหญ้าเดี๋ยวยกขึ้นยกขึ้น
เอากินอะไร
มาแล้วมาแล้วไอ้ขี้ขโมยมาแล้วไอ้ขี้ขโมยมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
เอาอะไรฉันให้เธอไม่กินเธอไม่กินอ่ะ
นี่ หมามาแล้วหมามาแล้ว
เอาอะไร
หมาแคะหมาแคะนะ เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วทุกคน
ไป
ดูตัวนี้ดิ
หมาหรือหมา
หมา
หมา
ค่ะ ไปน้องแค่ไป
ไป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 
ได้เลยทุกคน ที่นี่นะคะ อันนี้โซนสวนสัตว์นะคะ ทุกคนเขาจะเป็นเปิดแบบนี้เลยนะคะ จะมีน้องม้า น้องแพะ น้องแกะตัวเล็กพวกนี้นะคะ มีเต่า มีกระต่ายนะคะ ให้เราได้สัมผัสเลยนี่ดูตัวเล็กดูตัวเล็กยังเดินตามอยู่ทุกคน ดูนะ
โอ้ย
นี่แล้วก็มีเป็ด
นู่นดูเต่าเขาทำอะไรกัน
ทุกคนดูมีเป็ดด้วย นี่นะคะ แล้วก็ดูเต่าพ่อไปดูเต่าไปดูพ่อไปดูเต่าทำอะไรกัน
แขเต่ามันทำอะไร เฮ้
ทุกคนดูเต่าทำอะไรกัน
สุคาต้า
โอ้แม่ดูดิ
เบาเบาเคเบา
อย่าไปใกล้เขานะ
แค่ไปยืนฝั่งนู้น
ยืนข้างหลังอย่าไปใกล้เขานะเขาขู่นะ
เธอ อู้เต็มไปหมดเลยนะทุกคน น้องเคอาให้ลูกให้ตรงไหนให้ตัวไหนดี โอ้ยนี่เขาแย่งกันนะทุกคน นี่เขาแย่งกัน หันหน้ามาแม่เค้ก เนี่ยทุกคนตัวเนี้ยที่ขึ้นหน้าที่ขึ้นหัวแม่กวางอ่ะก็ไปขึ้นเคอาด้วยนะเคอาหันหน้ามาหาแม่เร็วพี่เค ยืนเฉยๆนะยืนเฉยๆนะเออยืนเฉยๆนะ ยืนเฉยๆนะ ทุกคน ทุกคนดูดิ ว้ายสองตัว สองตัวเลยอ่ะเอามากัดอะไรอ่ะอุ้ยเต็มตัวเคอาเลยทีเนี้ย ทุกคนดูดิเต็มตัวเลย สะบัดออกหนึ่งสองสาม สะบัด ตัวหัว
ว่าแต่มันปวดหัวอยู่ได้ ห่วย
อันนี้ก็จะเป็นน้องม้านะคะม้าแคะม้าแคะม้าแกะม้าแกะแกะ แพะเต็มไปหมดเลยทุกคนอันนี้น้องกระต่ายนะคะ อันนี้พี่กวาง พี่กวางนะพี่กวาง
มันกินกันจนท้องจะแตก
นี่น้องเคอาก็เข้ามาให้อาหารกระต่ายนะทุกคน แต่ว่ากระต่ายเนี่ยเมื่อก่อนเขาปล่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ปล่อยแล้วนะคะ เขากั้นคอก
เพราะว่ามันกัดคน น่ารักอ่ะ
พ่อโอ๊ตโดนลุมทุกคน ตัวเนี่ยขี้เก๋อะ น้องเคอาให้อาหารไก่ ไก่มาเต็มเลย อันนี้ไก่ไข่นะคะ ที่เขาเก็บไข่ไปขาย เคอาอย่าเข้าไปเดี๋ยวไก่จิกไม่เอาไม่เอาหน้าเข้าไป พี่กวางเขานี่ KR ไม่รู้เป็นอะไรนะทุกคนระวังด้วยนะ KR ระวังด้วยครับ KR ระวังระวังเขาดีด KR ระวังเขาดีด KR ระวังด้วยนะ นี่นะคะ แล้วก็พอเราออกมาจากสวนสัตว์เขาก็จะมีโซนต่างๆนะทุกคน มีบ่อบึงตรงนี้นะคะ ให้เราได้นั่งทานข้าวด้วยนะคะ นี่ แล้วก็จะมีซุ้มมี นี่มีไก่งวงไก่อะไรเนี่ยสวยๆเต็มไปหมดเลยนะทุกคน พื้นที่เยอะมากนะคะ มีพี่เป็ด แล้วก็ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นด้านห้องแอร์นะคะ มีร้านอาหาร มีคาเฟ่อยู่ในนี้ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูนะคะ ไปดูกัน นี่เราเข้ามาดูของกินก่อนมีอะไรบ้างเร็ว เดี๋ยวเราจะได้ไปปล่อยพลัง นี่นะคะเราก็จะเข้ามาในโซนห้องอาหารนะทุกคน นี่นะคะโซนห้องแอร์นะคะ ก็จะมีเป็น กาแฟพิซซ่าอาหารคาวหวานครบถ้วนเลยนะคะ นี่นะคะ เราสามารถสั่งอาหารจากด้านในนะคะแล้วก็ไปทานข้างนอกซุ้มก็ได้หรือในนี้ก็ได้ หรือสั่งอาหารนี้แล้วก็ไปนั่งโซนนู้นได้นะคะ
แน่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 
นี่นะป้ายราคาก็จะมีแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเค้กเนาะ นี่นะคะมีแต่งหน้ามีกิจกรรมแต่งหน้าคัพเค้กด้วยนะทุกคน ก็จะอยู่ที่219 บาทนะคะ ต่อ1ชุดนะ219 บาทต่อ1ชุดนะคะนี้ พี่คะคัพเค้กนี่219 บาทต่อ1ชุดใช่ไหมคะ ก็คือถาดหนึ่งอ๋อ นี่นะคะเป็นถาดนี่นะ4ชิ้นนะคะ แล้วพี่เขาก็จะมีแบบนี้ให้เรามาแต่งหน้านะคะ พี่เคขึ้นนั่งขับเร็วขึ้นนั่งทางขับไม่เอา
อันนี้มันน่ารัก
นั่งทางขับเนี่ยเร็ว
แต่อันนี้ก็ คนขับก็ขับไปคนนั่งก็นั่งไปก็ดี
คนขับก็ขับไปคนนั่งก็นั่งไปก็ดีเหมือนกันใช่ครับ ไม่เอาไม่อยู่นู่นน้องก็ขับคันเหลือง นี่นะคะเมนูอาหารก็จะมีประมาณนี้ราคาก็ไม่แพงนะทุกคนปลากระพง3รส450แม่กวางก็คิดว่ามันเป็นราคาที่พื้นฐานเลยนะคะ นี่นะ จะเป็นส้มตำยำวุ้นเส้นมีหมดทุกอย่างเลยนะคะยำแซลมอน ยำกุ้งสดนะคะยำหมูมะนาวอาหารจานเดียวก็มีนะคะแล้วก็มีเครื่องดื่มเนาะตามคาเฟ่ทั่วไปเลยนะคะแล้วก็พิซซ่าจะอยู่ที่ถาดละ
260
260 270 340 ตามหน้าแล้วแต่หน้านะคะสปาเกตตี้ต่างๆมีครบหมดเลยนะทุกคนขนมเค้กขนมปังนะคะเครื่องดื่มกาแฟ นะคะน้ำเปล่าน้ำปั่นมีหมดเลยนะคะสำหรับที่นี่แม่กวางคิดว่าสะดวกสบายมากเราสั่งด้านในกินในห้องแอร์ก็ได้หรือว่าเราจะสั่งจากที่นี่แล้วก็ไปกินซุ้มก็ได้เดี๋ยวที่โซน adventure นะคะเราสามารถไปนั่งซุ้มตรงนู้นได้เขามีซุ้มอยู่ด้านในนะคะเดี๋ยวเราขอตัวสั่งอาหารแป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวรอน้องเคอานะคะเอาบัตรที่พ่อโอ๊ตนะเดี๋ยวเราจะไปเข้าโซน adventure ก่อนนะคะทุกคนนี่นะเพราะว่าเดี๋ยวให้พ่อโอ๊ตรอเอาน้ำไปนะคะเพราะแม่กวางมีความรู้สึกว่าถ้าเราสั่งอาหารตอนนี้แล้ว ถ้าน้องเคอาเนี่ยกินไปก่อนนะไม่รอดเดี๋ยวอาเจียนแน่นอนนะคะ มาเคอาเร็ว ไม่วิ่งครับ ไม่วิ่งลูก สำหรับ EP นี้นะคะ ก็แม่กวางนะพาเที่ยวนะคะ โซนสวนสัตว์เนาะแล้วก็ด้านในคาเฟ่นะคะ เดี๋ยว EP ต่อไปนะ EP 3 นะคะ จะเป็นโซน adventure นะคะ โซนเลอะแอนรูนะคะ แล้วเดี๋ยวก็แม่กวางเนี่ยจะสั่งอาหารนะ ไปนั่งทานในโซน adventure ด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าอาหารที่นี่คือน่าทานมากแล้วก็อร่อยแทบจะทุกเมนูเลยนะคะทั้งพิซซ่าแกงส้มอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวแม่กวางนะ จะให้ดูหน้าตาอาหารที่เราสั่งนะคะ ใน EP ที่ 3 อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะสำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย